สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปการรดน้ำต้นไม้ครับ เอ่อ เวลามีลูกค้าถามมาเยอะมากครับว่าเวลารดน้ำต้นไม้ต้องรดยังไงครับ ตอบเลยว่าการรดน้ำต้นกระบองเพชรไม่มีอะไรแน่นอนตายตัวครับ อย่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำแล้วก็จะบอกลูกค้าเสมอว่าอย่ารดน้ำทุกสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันครับ รดน้ำตามตามใจเรา เราดูเราเป็นคนเลี้ยง เราต้องหัดสังเกตไม้ว่าเขาควรจะเราจะต้องรดน้ำเขาแล้วหรือยัง เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วผมจะรดน้ำแบบเจ็ดวันบ้างสิบวันบ้าง หรือบางทีก็สิบห้าวัน แล้วการรดน้ำทุกครั้ง ผมก็จะไม่รดน้ำชุ่มทุกครั้ง เพราะว่าการรดน้ำชุ่มเนี่ย ระยะยาวมันมักจะมีปัญหาก็คือ ความชื้นในกระถางยังไม่แห้งพอ ทำให้เวลาเรารดน้ำครั้งต่อๆไป มันก็เข้าไปเติมความชื้น ทำให้รากต้นไม้เขาไม่ได้พักตัวครับ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการลดชุ่มสลับกับลดโชย เดี๋ยวเรามาสาธิตการรดน้ำเข้ามาใกล้ๆอย่างไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ปลูกมานานแล้ว เวลารดน้ำนี่ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เก้าโมงกว่าๆวันนี้อากาศดี เอ่อ ไม่มีแดด เราก็รดเช้าได้ครับ อย่างอย่างโรงเนี้ย อากาศชื้นมาก ผมจะรดน้ำโรงนี้ตอนเช้า ส่วนใหญ่จะรดตอนเช้าครับ ยกเว้นที่เป็นพวกแบบ แอสโตหรืออาริโอ ก็จะรดตอนเย็นได้ เพราะว่าลดตอนกลางคืนได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องความชื้นเท่าไหร่ เพราะโรงโรงนี้ผมความชื้นเยอะจริงๆ เนี่ยครับ เวลารดน้ำเราก็รดแบบนี้เลยครับ อย่ารดจ่อแบบนี้ ให้รดสูงๆ เราก็สลับไปสลับมาแบบนี้ครับ เนี่ย นี่เลยครับ ในโลโคไซส์เล็ก ไซส์ที่ไม้ยังไม่ยังไม่ออกปุยเยอะ ผมก็จะรดแบบนี้เลย คือรดชุ่ม คือรดทั้งต้นเลยครับ ให้ผิวไม้ได้กินน้ำ เพราะว่าต้นไม้เขากินน้ำทางผิวใบ ทางผิวต้นกับทางรากนะครับ ผมก็จะรดไม่ค่อยชุ่มมากเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งก็รดชุ่มเลย บางครั้งก็รดไม่ค่อยชุ่ม เนี่ยครับ รดแบบนี้เลย ส่วนไม้ที่เป็นไม้ใหญ่ ไม้ต้นใหญ่มีขนเยอะๆ เรากลัวเขาแบบเราขี้เกียจมาทำความสะอาด ไม่งั้นถ้าเรารดน้ำไปขนมันจะจับตัวกันเป็นก้อน เราก็รดข้างต้นครับ เปิดน้ำให้เบานิดนึง แล้วก็วนข้างต้น แต่ให้ให้โดนที่ผิว เพราะว่าไม้เขาจะได้เป็นการล้างผิว แล้วก็ผิวได้กินน้ำด้วย ถ้าแบบนี้ก็ลดไปเลย เนี่ยครับ อย่างนี้เลย ผมก็จะ ผมส่วนใหญ่แล้วโดยปกติผมจะไม่ค่อยรดน้ำชุ่มเท่าไหร่ นี่ครับ จะรดแบบนี้เลยครับ นี่ นานๆทีหนึ่งสาม สามสี่เดือน ผมถึงจะลดแบบล้างผิวทั้งต้น แล้วค่อยมาลดไปเลย แบบนี้ขนเขายังไม่ ไม่ค่อยนี่มาก เนี่ยครับ นี่เลย พาเน พาเนนกะบีถูกแพงลดเหมือนกันหมดครับ วิธีการรดน้ำแค่นี้เอง ไม่ยาก แต่ในกรณีที่ไม้ที่เราเพิ่งปลูกไม่นาน ระบบรากยังไม่เซ็ตตัวดีเต็มที่ อย่างต้นนี้ ผมเพิ่งปลูกกับ กับอาริโอเซตนี้ ไม้ที่เราเพิ่งปลูกยังไม่นาน ระบบรากยังไม่ ยังไม่ตั้งตัวดี เราก็จะโชย คือปลูกไม้สองสามวัน หรือวันหนึ่งเราก็โชยแบบเนี้ยครับ แค่เนี้ย โชย อาริโอสเซนิเพิ่งปลูก ไม่นาน เนี่ยครับ เพิ่งปลูกไม้ปุ๊บสองสามวัน เราก็โชยน้ำแบบเนี้ยให้ให้ใบเขาได้กินน้ำแล้วก็ไม่ต้องชุ่ม แล้วก็ ในการรดน้ำครั้งต่อต่อไปในไม้ที่เพิ่งปลูกเราจะค่อยๆเพิ่มน้ำไปเรื่อยๆจนไม้เขาตั้งตัวได้ แล้วเราถึงค่อยลดชุ่มอย่าง อย่างเซตนี้ ไม้ปลูกมาเป็น เป็นหลายเป็นหลายเดือนเป็นปีแล้ว เราสามารถที่จะลดน้ำชุ่มได้แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับรดวนไปวนมา นี่เลย เห็นไหมครับ นี่ไม้เพิ่งปลูกเหมือนกัน เซตนี้ เราก็จะลด น้ำจะลงไปแค่ แค่ที่ผิวต้นกับหน้ากับหน้าดิน ค่อยๆให้ไม้มันตั้งตัว วิธีการ เวลาเราปลูกไม้ปุ๊บ แล้วเราไปรดน้ำชุ่มเลยเนี่ย โอกาส ไม้ที่จะเน่า เยอะครับง่ายเพราะว่าไม้เขายังไม่ตั้งตัวอย่างโลโฟเนี่ยครับ เพิ่งปลูกเมื่อวาน นี่ครับ อันนี้มันไม่ค่อยมีปุยเราก็ลดแค่นี้ครับ ไอ้ที่มีปุยก็ลด แค่นี้เลยครับ นี่ตัวคือ เนี่ยครับวิธีการรดน้ำ เนี่ย ผมอดน้ำมาจนไม้มันเหี่ยวมันนิ่ม ก็ช่างมันครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่า เอ้ยไม้มันจะ คือจะต้องรดน้ำถี่ขนาดไหน การรดน้ำให้มีอะไรตายตัวเลยครับ ให้มันได้อดบ้างครับ แล้วไม้เราจะแข็งแรง เพราะว่าเวลามันอยู่ในธรรมชาติมันอดน้ำได้นานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยครับการรดน้ำชุ่มมากเกินไปเยอะมากเกินไปความถี่มากเกินไปต้นไม้เขาจะ งามสมบูรณ์เกินความจำเป็น แล้วไม้ก็จะ มี ไม้เขาจะไม่ค่อยแข็งแรงครับ อันนี้ใช้กับในกรณีพวกอะริโอโลโฟ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกยิมโนพวกไม้หนามมีอย่างอื่น ก็มันจะทนกว่าครับระบบการรดน้ำจะง่ายกว่านี้เยอะ เพราะพวกไม้พวกนั้นเขาจะโตไว กินน้ำได้เยอะ การรดน้ำก็ จะถี่กว่าเป็นธรรมดาครับ นี่ครับ ก็วนแบบนี้เลย ไม่ให้โดนปูนแต่ให้โดนต้น เพื่อให้ผิวต้นเขาได้กินน้ำ นี่ครับ จะลดชุ่มลดข้างต้น ได้หมดเลยครับ แต่เราต้องรู้ว่าต้นไหนเราปลูกมานานแล้ว เราเพิ่งปลูกหรือไม้เซ็ตตัวหรือยัง นะครับ อันนี้กรณีไม้คอลเลกชันนะ เราจะทำแบบนี้ครับ ถ้าไม้แบบที่เรามีเยอะๆเราก็สาดสาดอย่างเดียวครับ แต่การลดความหนักของน้ำก็ก็เหมือนกันครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องลดชุ่มทุกครั้ง นะครับ นี่เลย วันฝนตกก็รดน้ำได้ ไม่จำเป็นว่า ว่าฝนตกแล้วจะรดน้ำไม่ได้ไม้จะเน่า จริงๆ จริงๆไม้ จะเน่าหรือไม่เน่ามันอยู่ที่ความแข็งแรงของต้นไม้ แล้วก็โรงเรือน ที่เราเลี้ยงว่ามีอากาศถ่ายเทดีมากน้อยขนาดไหน นะครับ นี่พวกอาริโอเราก็จะสาดเลย พวกกระถางโตๆหรือแบบ กระถางไม้ที่กระถางใหญ่เราก็จะลดน้ำเบามือกว่า เพราะว่าความความชื้นการสะสม ความชื้นในกระถางมันจะเยอะครับ นี่เลยครับจะลดแบบนี้เลย ตอนลดเราก็ล้างโต๊ะไปด้วยนี่เลยครับ แบบนี้เลย รดน้ำแบบนี้ น้ำไม่มีกระเด็นครับหินไม่มีรอยแน่นอน เพราะว่าเราไม่ไม่ได้จ่อไม้ครับ เราไม่ไม่ได้เอาน้ำเข้าไปจ่อเราลดให้ตรงสูงแล้วก็สลับไปสลับมาแบบนี้ ให้เขาได้กินน้ำทั่วต้นครับ ชุดนี้ก็ไม้เพิ่งปลูกเราก็จะแค่โชยแบบนี้ นี่ครับ พอ ตรงนี้ปลูกนานแล้ว เดือนหนึ่ง นี่เพิ่งปลูก นี่ปลูกนานแล้ว เราก็จะลดชุ่มได้ เนี่ยครับ รดแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ นี่ เพิ่งปลูกได้ สามสี่ วันมีโชยน้ำไปบ้างแล้ว รดน้ำครั้งที่สองครั้งที่สามเราก็โชยอีกเหมือนเดิมครับ แต่เราก็ค่อยๆเพิ่มน้ำ ให้เขาไปเรื่อยๆ เนี่ยครับคือการรดน้ำแบบโชย แค่นี้พอ แต่ถ้าไม้ที่ปลูกอยู่มานานแล้วเราก็รดวนไปวนมาพอรู้สึกว่าน้ำมันลงก้นกระถางละพอแล้ว เนี่ยครับ เวลาเรารดน้ำเสร็จปุ๊บ เราหรือต้นไหนเราอยากจะรดให้ชุ่มเราก็เช็ค กระถางครับว่าหนักหรือเปล่า เนี่ยถ้าหนักก็แปลว่าน้ำทะลุตูดแล้วพออันนี้ยังเบาอยู่ เพราะว่าเราไม่ไม่ได้รดน้ำชุ่ม เนี่ยครับ วิธีการรดน้ำของของผม โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเลี้ยง ในการเรื่องการรดน้ำครับขอบคุณครับ